สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกว่านสี่ทิศมาแนะนำค่ะ วันนี้ริบบิ้นที่ใช้เป็นริบบิ้นตาละคังค่ะ สีฟ้านะคะ วันนี้เราใช้สีส้มค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะ อยู่ที่เส้นละ ยี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงเส้นริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวค่ะ เก้า เซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอาเส้นที่สองมาค่ะ เอาปลายริบบิ้นไว้ด้านบนเสมอนะคะ ด้านสั้นนะคะ คล้องลงไปค่ะ คล้องเส้นที่หนึ่ง หลังจากนั้นค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่สามมาค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สอง เอาปลายริบบิ้นด้านสั้นนะคะ เอาออกมาด้านนอกนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบน พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวาค่ะ พับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายนะคะ พับมาทางขวา เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากข้างบน พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราพับกลับลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกทางซ้ายดึงออกมานะคะ เสร็จแล้วเส้นต่อมาเส้นนี้ เราจับตั้งฐานขึ้นมา แล้วก็พับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมานะคะ ทางซ้ายมือ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐาน เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้งหมดสี่เส้น แม่เหมียวจะเริ่มทำนะคะ จากเส้นที่อยู่ทางซ้าย นำเส้น นำเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนำเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ของเส้นที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น ทีนี้ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ทีละเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ทางด้านบนสอดลงมาด้านล่าง เส้นริบบิ้นนะคะ จากทางขวาสอดมาทางซ้าย เส้นริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบน เส้นริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ